สวัสดีค่ะคุณป้าไม่ทราบว่าตอนนี้คุณป้ากำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ พอดีว่า ทางหอพุทธศิลป์ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะ กำลังเริ่มจะติดตั้งตุงอีสานไว้ในบริเวณเอ่อนี้ค่ะทำไม
ธุงแมงมุม หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ตุงแมงมุม เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวอีสาน มีลักษณะเป็นโครงตาข่ายรูปทรงแปดเหลี่ยมหรือหกเหลี่ยม คล้ายใยแมงมุม ใช้แขวนประดับในงานบุญหรืองานประเพณีต่างๆ เช่น งานบุญบั้งไฟ งานบุญผะเหวด หรือพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อความเป็นสิริมงคล
ดูสิมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะฉันชักอยากจะรู้วิธีการทำแล้วแหละว่าเขาน่ะจะมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างจะยากหรือจะง่ายขนาดไหน
ใช่สวย งั้นเราไปถามเขาดูไหม
อืมงั้นเราไปถามมาดูเลยปะ และตุงอีสานน่ะเขามีวิธีการทำยังไงบ้างเหรอคะ
อ๋อ สนใจใช่ไหม
ใช่ค่ะสนใจมาก
ถ้าสนใจเดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยมา
ๆฮะจริงๆเหรอ
ไป มาเลยตามมา ตามมาเลยค่ะ
ธุงใยแมงมุมทำจากไหมพรมหรือด้ายหลากสี ขึงกับโครงไม้ไผ่หรือไม้เสียบลูกชิ้น มักทำเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม หกเหลี่ยม หรือสี่เหลี่ยม และมีการต่อยอดออกไปหลายชั้นตามความประณีต มีการแขวนห้อยเพื่อประดับในงานบุญหรือประเพณีต่างๆ ของชาวอีสาน
อุปกรณ์
สำหรับทำธุงใยแมงมุม ไม้เสียบลูกชิ้น กรรไกร ไหมพรม วิธีการทำธุงใยแมงมุม หนึ่ง นำไม้สองแท่งมาวางไขว้กันเป็นรูปกากบาท ใช้ด้ายพันตรงกลางเพื่อยึดไม้ทั้งสองให้แน่นติดกัน ขั้นตอนที่สอง ผูกด้ายสีแรกไว้ตรงกลางจุดตัด พันด้ายวนตามแนวของไม้ พันหนึ่งรอบที่ไม้แท่งที่หนึ่ง ข้ามไปพันแท่งที่สอง แท่งที่สาม แท่งที่สี่ แล้วกลับมาแท่งที่หนึ่งใหม่ พันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยแต่ละรอบจะขยับออกจากจุดศูนย์กลางเล็กน้อย ขั้นตอนที่สาม เมื่อต้องการเปลี่ยนสีด้าย ให้ตัดด้ายเส้นเดิม ผูกด้ายสีใหม่ติดกับปลาย แล้วพันต่อไปเรื่อยๆ สุดท้าย เมื่อพันจนได้ขนาดตามที่ต้องการ ให้ตัดด้ายแล้วผูกปลายให้แน่น หรือใช้กาวเพื่อป้องกันไม่ให้ด้ายหลุด วิธีการตกแต่งอาจติดพู่ที่ปลายไม้หรือแขวนลูกปัดเพื่อเพิ่มความสวยงาม การตกแต่งอาจจะติดพู่ที่ปลายไม้หรือแขวนลูกปัดเพื่อเพิ่มความสวยงาม